200,000นี่
ว้า
เอาเลย200,000นี่
200,000
500ได้แล้ว200,000นี่
เออ
บ่ได้เพียงหลายเด้
เออ
500นี่ทิมเป้ใส่นี่ออกมา200,000เลยนี่
โอ้
พ่อซื้อพ่อหยังก่อน
พอค่ำ
พ่อทองคำซื้อกับบ่ถูกเด้อนี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดว่าอัน
<coughs> บ่ถูกเทีย
บ่แม่นค่ำซื่อๆดิทองคำพุ่นนี่
<laughs> ทองคำอีกต่างหาก
บ่ถูกเทียเตี้ย
ซื้อก็ดีแล้วเนาะพ่อ
ปานนั้นว่าเจ้าของดวงตกบ่แม่นเด้อซื้อทองคำมานี่แหม่
ต้องว่าเฮาดวงดีพ่อ
เนาะ วันนี้เจอคุณพ่อทองคำ คนฝันแม่นเอาไปเอามาไปเนาะเลขลับวงใน
ยัง ท่านไปสิว่าสิไปมื้อนี้แหละ สิไปมื้อนี้แหละไปเอาเลขลับ
เอาสิไปเอาอยู่ไสค่ะเลขลับนี่
นี่มองไปเอาละแม่
นาน วัดดังบ่หรืออยู่ในวัดบ่พ่อ
มีคนแม่นอีกคนหนึ่งอยู่หั่นจังว่าอยากไปสิไปมื้อนี้แหละ
โอ้อาจารย์แม่นหวยเลย
พระเจ้าแม่นมาตลอด
แม่นตลอดอยู่ไกลบ่บ้านใด
อยู่แถวๆนี่แหละ
นาน
ใกล้ๆเฮานี่แหละบ่ไกลหรอก
อยู่ไกลๆบ่ไกลว่าสั่นแสดง
แล้วว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นแต่ญาติไหม
เป็นตาย้าน
ญาติ
โอ้ญาติพี่น้อง
พ่อแม่ผู้คนตายไปนี่แหละ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝัน เห็นแต่พ่อ
อืม
ศูนย์เพิ่นศูนย์หลายตัวกับศูนย์เยอะกัน
อืม
ศูนย์นี่เพิ่น จับมีดแหลมบอกว่าเพิ่นสิ ว้ย ศูนย์ว่าสิฆ่าที่มูลค่าเพิ่นขึ้น
อื
พ่อ
ม
สิฆ่าพ่อไหมขนาดเพิ่นตายแล้วไหมเพิ่นก็ศูนย์คือกัน
โอ้เพิ่นตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว เพิ่นถอดมีดแหลมออกมาเอา พอดีแท่งก็แท่งแล่นหนีไหมเพิ่นสิแท่งไหมแล่นหนี
อืม
<laughs> ขึ้น
เพิ่นอายุจักปีละค่ะนั่น
อายุเพิ่นได้74 ปีแล้วพ่อผู้เพิ่นตาย
อืม74 74เต็มตอนเพิ่นเสียโดนนั้นบ่ค่ะ
โดนแล้วหลายปีแล้วเป็น10แล้วพ่อ
อืม
ประมาณนี้แหละ
คืองวดที่แล้วนี่พ่อไปเอาเลขลับมาแต่ทั้งบ้านแดงเพิ่นบ่ ถือ สองงวดแล้วเจ๋งๆบ่ไปเอาอีกบ่
ถูกมาแล้วซึ่งมัน <laughs> ไปสิไปอยุมือนี่แหละ
โอ้สิไปเอาบ้านแดงพุ่นเด้อบ้านนี้
เตียวเด้อ ผู้เฒ่าศูนย์
ผู้เฒ่าศูนย์
ผู้เฒ่าศูนย์แต่ว่า
โอ้
ผู้เพิ่นที่มาขานี่ก็ศูนย์คือกัน
อืม
ศูนย์ใส่กัน
พอดีฝันแล้วหูเมียขึ้นมา
อืม
ฝันต่ออีกที่บาดนี้
ศูนย์ใส่
บาดนี้ ฝันว่า ศูนย์น่ะพี่ชายอีกบาดนี้พี่ชายก็ตายแล้ว แต่ว่า ผู้พี่ยิ่งกับบ้านตาย พี่ยิ่งกับมากันพี่ยิ่งถือมีดมาดวงบักใหญ่บาดนี้
อืม
เอาเจ้าสิมาฆ่าข่อยบ่ซั่นพี่ยิ่ง เลยจับผมมีดน้ำเหล้าโอ้ยอย่าฆ่าท้อเหี้ยว่าซั่นเอากัน แกก็เลยเอามีดมาให้ ฝันเห็นแต่พ่อแล้วก็มาฝันเห็นเย่กับน้องโอ้กับอ้ายผู้นี้แหละผู้อ้ายตายแล้ว
ใหญ่กับอ้าย
โอ้มีแต่คนที่เสียไปแล้วตี้นี่
คือฝันเห็นแต่คนเสียแล้ว
จังว่า
ผู้ว่าอ้ายตายแล้ว แต่ว่าผู้ใหญ่ยังไม่ทันตายเดี๋ยวนี้ ยัง เดียวนี่ละ มีเท่านี้แหละ ฝันเมื่อคืนนี่
เป็นที่ 00
ฝันสองเทีย ฝันตอนตี 4แล้วก่อนนี้แกล้งมาฝันอันเอี้ยนี่แหละอันนี้เอี้ยนี่แหละนี่แหละ
ฝันสองเทีย
สอง
ก็ศูนย์บัดนี้พ่อ
ศูนย์เบิด
มัน
<laughs> ทั้งสอง
สอดคล้องกันไหม
มามื้อเช้าก็ศูนย์อีกเนาะ
ศูนย์ให้เอี้ยอีกศูนย์ให้อ้ายอีก
อ้าวเจ้ากระศูนย์
ศูนย์ให้พ่อแล้วก็มาศูนย์อีก
มื้อเช้าก็ได้มา
ศูนย์สองเทียม
ศูนย์มา
ศูนย์
ขึ้นนี่
แห้งตัวนี้
ศูนย์นี่
ศูนย์ศูนย์มาแรง
มื้อเช้าก็ศูนย์อีกติ
ศูนย์มือเศร้านี่ก็มาศูนย์อีกเอ้าคือยังได้คักแต่ว่า
ศูนย์ ฟันคิ้วเถอะพ่อ
แปลกอยู่นี่ผมก็แปลกคือกัน
ตื่นมาก็มาได้ศูนย์อีหลี
มือเศร้านี่ก็มาศูนย์อีก
ศูนย์อีหลี
ศูนย์ไหนคนเนาะ
มือเศร้านี่
ศูนย์มาแล้ว
เศร้าแล้วเพราะว่ามันมีธรรมะอยู่
โอ้อันพ่อตีเป็นตัวใดล่ะแต่ชวนตัวพ่อตียังคือเด้
แม่น
ว่าเพิ่นตีนี่
อืม
ห่วย โอ้ตายไปแล้วก็ว่าศูนย์แล้วเนาะศูนย์นี่ ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าตัวเพิ่นให้ที่แรกเนาะผู้เฒ่า
อืม
ว่า90นี่แหล้ว
บาดนี้มาเบิ่งดวงเด้ตัวใดมีบ่
ว่าเบิ่งดวงเพิ่นว่า189บ่แม่นบ่
189 198
198มันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
มาเบิ่งดวงได้198
หนึ่งกับศูนย์ก็เป็นตัวเดียวอยู่นี่แตะเก่า
อืม มักตัวใดแห้งๆบัดนี้
โอ้เพิ่นมักนี่ มีดตีมีดน้ำเด้อมีดเป็นเจ็ดเด้อ
มีเป็นเจ็ด
มีดนี่เป็นเจ็ด
เจ็ดหยัง
70 79
เอาจังไดคือว่าเจ็ดพอ
เอามีดเด้มีดเด้ได้จับมีดออกจากเขาพ่อก็มีมีดพร้อมเด้
จับมีด
ต่างคนต่างมีเมีย
ต่างมีมีดเพิ่นมีดแต่ว่าผมบ่มีมีด ได้เอามีดน้ำเขา แต่พ่อมีมีดแต่เก่ามันเป็นเจ็ดฝันจังซั่น
คันแม่นแต่ก่อนเป็นเจ็ดวันไปงวดนี้ก็สิเป็นเจ็ดคือเก่าเด้อ
เจ็ด เป๊ะเลย เจ็ด เป็นเจ็ดเลยละมีดนี่ ฝันยามไหนเป็นเจ็ดโลด
โอ้แต่ฝันเห็นมีดนี่เป็นเจ็ดว่าซั่นพ่อฝันเนาะ
เป็นเจ็ดเลย เป็นเจ็ด
ฝันเห็น
70 790ไปสั่นแล้ว
ถือบ่นี่พ่อ ไหนเราจับ ถือบ่
โอ้90 198 70อันนี้79
ถือกอยู่แม่นบ่
ถึกใจบ่พ่อ
คือ
ถึกใจเรามันบ่
นี่แหละคือคักแล้วนี่ นี่แหละ ฝันมันขึ้นเด้อนี่ฝันมันขึ้นนี่เด้อ70งามบ่ นั่นน่ะ
ยามากอะยาอุตสาก็มักตัวนี้ว่าซั่น
ผมตื่นขึ้นมาผมตีเป้รถ70ผมมักเด้
เฮ็ดเป็นตัวเน้นไหนเนี่ยพ่อ ต้มกลมให้เนี่ย
อ้าว คือไก่กัน
คือไก่
70นี่มักเลย70เลข70นี่มักอยู่ดิ
70 จังไดจังค่อยมักแห้ง
มักขึ้นแล้วแต่เก่ามันเป็นจังซั่นแหม
คันได้ศูนย์นี่
คันได้ศูนย์นี่แม่นโลดคันได้ศูนย์นี่บ่พลาดเลยล่ะคันได้ศูนย์นี่บ่พลาดเลย
กับถือมีดนี่ โอ้วางเขาเนี่ย
บ่ ฝันเห็นแต่พอยามไหน มันเป็นเก่านะแหมก็สิว่า บ่พลาดจักเที่ย
โอ้ ก็ส่งศูนย์อีกก็ได้นี่
แม่นส่งศูนย์อีกแล้ว
กล้องสิโดดก่อนคน
ฮะ อายุ74ปีครับ
เอออัน74นี่อีหยังก็เฮือมีบ่ว่าหั่นนี่ได้ว่าบ่
บ่ว่า74 ปีบ่เอาอยู่เพิ่นจักเที่ย
ติบ่ยินไผว่าเนาะบัดนี้
พอได้ฝันเห็นเพิ่นยามใดมันเป็นเก้าไหม
อืม
เอาตัวนี้โลด
เป็นเก้าโลด
90
จะเอาเก้าเลย
คันเห็นแต่พ่อยามนั้นนี่เก้ามาโลดเก้ามาสู่เที่ยสู่เที่ยตลอดเลย
แม่นแล้ว
อืม
แต่ว่าคันศูนย์นี่ ห่วยมาเอาสามคันเอาสามตัวกะ มันมีเจ็ดเข้ามาเนาะ
ค่ะ
อืม
709ก็ได้9 โอน790ก็ได้
709
อื
เออคันที่ตีสามว่าตีสามตัวว่า
ม อืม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 
นั่นล่ะเท่านั้นล่ะ
นะเขียนใส่ แต่เก้า
เอาเขียนใส่
อิหยังก็
ขันฟันว่าศูนย์ป่านนี้นี่บ่พลาด
บ่พลาดบ่พลาด
อิหยังก็พ่อ 790บ่
กับเห็นตัวพ่อนี่บ่พลาด
สามตัวเป็น790ที่พ่อ
790เอาไปเลย
อืม อันแจกเบอร์บ่นี่พ่อเพื่อ FC โทรเอาเลขลับ เบอร์โทรเบอร์ใด
ของพ่อรัฐเอาน้ำพ่อรัฐ
อ๋อน้ำพอรัดอ๋อโทรเขาหรือบ่ก็ติดต่อแอดมินก็ได้เนาะ
เออมันนี่ยากเราติดต่ออยู่
อืมรับสายบ่ไหวว่าซั่น <laughs> FC หลาย เอาติด
ขอเบอร์โทรเด้ FC ขอเบอร์โทร
ติด
เห็นแล้วบ่นี่
เดี๋ยวจักหน่อยกันพ่อ
จ้า
ตัวล่างนี่
คันแม่นถือกแม่นใดเพื่อได้ค่าน้ำร้อนน้ำซ่าซั่นดอก
เขียนไว้แล้วใช่ล่ะตัวไหนล่ะ
อะไร790
790 ตัวล่าง
เอาหันมาบัดนี้พ่อ
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะฝันเมื่อคืนนี่เด้อฝันเมื่อคืนนี่เด้อ พอฝันซ้ำสองเทียแม่ก็สิว่าแม่
ซ้ำสองเที่ย
ซ้ำสองเทียเลย
ตัวใดนี่ซ้ำสองเที่ย
นี่ล่ะตัวนี้ตัวเดียวซุ่มเดียวกันนี่ล่ะมันฟันซ้ำสองเทียเนี่ย
90 นี่
ฟันซ้ำ
ซ้ำมันซ้ำ
ฟัน
ฝันซ้ำซ้ำซ้ำ
ฟันครั้งแรกตัวใดครับ
ซ้ำ
ฝันอีกแล้วก็มาฝันอีกศูนย์คือเก่าฝันก็ศูนย์แล้วก็มาศูนย์อีกคือเก่ามานี่ก็มาศูนย์อีกคือเก่า
โอ้ยเฮ็ดให้คิดลึก อืม
กี่คืนพ่อ
ฮะ
ฝันกี่คืน
คืนเมื่อคืนนี่แหม่
ฝันสองรอบเลย
สองรอบด้วยเนี่ยคืนเนี่ย
คืนเดียวนี่ฝันสองรอบเลยครับ
สองรอบเลย
ซ้ำก็ยังว่าซ้ำสองเที่ยว่าซั่นอ๋อ
ศูนย์ที่แรกแล้วก็มาศูนย์ให้อ้ายอีกอ้ายก็ตายไปแล้วดิแต่ว่าเอี้ยบ่ทันตายถือมีดมาพร้อมมีดก็